จ๋า ทุกคนสบายดีไหมครับ ยืนดีกว่า
นั่นคือจุงดังเหรอ
ไหนอะ อะไรนะ
อะไรนะ
อ๋อข้างหน้านั่งหน่อยได้ไหมครับขอบคุณครับ ขอเป็นนั่งพับเพียบนะครับถ้าจะได้สวยๆอ๋อไม่ได้เหรอโทษทีไม่เป็นไร <laughs> ขอเป็นท่าเทพธิดา ฮะ你好大家好
ฮัลโหล你好
可爱เฮ้ยเหมือนมาฟังธรรมกันเลยอะ จะ
ว่าตามกัน
อ่ะ แกยืนแกยืนแกยืน
จะยืนเหรอ
แกยืนแกก็ต้องยืนอย่า
ไม่ขา
ไม่ยอมยืนแค่นี้ก็กรีดละ สวัสดีครับอะไรนะ
จีจวยจีจวย
ทุกคนอ่ะมีอะไรจะเล่าให้เขาฟังเร็วๆเขาให้เขาฟังหน่อย
เล่าอะไรนะ
สนุกครับ
สนุกนะ
แต่ว่าวันมีอยู่วันหนึ่งฝนตกแล้วเราเล่นอะไรไม่ได้ก็เลยต้องไลฟ์
ไม่ได้เล่น ฮะ
สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่หวานมากเลย
อร่อยนะสตรอเบอรี่โอ้ยจริงๆมีไอติมร้านนั้นนะที่ไปกินแต่ได้กินแค่วันเดียวเพราะว่าอีกวันหนึ่งไม่ค่อยได้ผ่าน
ถ้าอร่อยเนอะ ใช่ ใช่ ไอศกรีมหวานดี
ไอศติม
กับสตรอเบอรี่
มีอุ้ยมีนี่ด้วยซื้อ
วอฟเฟิลมัทฉะก็หวานดีครับ
วัฟเฟิลมัทฉะ ที่
อะไรนะ อ๋อน้องแฝดน้องแฝดมา
ไหนแฝด
นี่
ฮัลโหล
ฮัลโหล
เป็นไงบ้าง
เล่าให้เขาฟังหน่อยว่าไปสกีเป็นครั้งแรกเป็นไง
สโนว์บอร์ด
เออสโนว์บอร์ด
เล่นเป็นครั้งแรกล้มไป100 กว่าครั้ง ล้มถุงมือขาดเลยอะ ถุงมือเป็นรอยขาดเลย
เพราะว่าลมแรงมาก
ใช่กิ้งแบบกิ้งหลายตลบเจ็บเจ็บในทุกวันนี้ยังแบบ เจ็บอยู่เลย
เจ็บตรงนี้ที่
ฮะ
อะไรนะครับ
อะไรนะ
ขออะไรนะ
นอนเหรอ อ๋อ โอ้
เฮ้ยแล้วก็ดูไป ตอนไปเขาใหญ่กับเพื่อนใช่ป่ะดูเรื่อง
เรื่องอะไร
อะไรนะใต้ร่มราชินีจบใช่ป่ะแต่ไปที่เนี่ยดูกอรี่จบเพราะฝนตก
อ่า
สนุกอ่ะใครดูจบแล้วบ้าง
กอรี่
หนุกอ่ะ
นี่ part สองมาแล้วนะ
แล้วก็
part สองมามีกี่ตอนนะตลกทั้งหมด
ใช่ 16แล้วทีเนี้ยพอจบบนเครื่องก็เลยถามว่าให้แนะนำหนังให้ดูเรื่องหนึ่งบนเครื่อง
16 อ่า
เรื่องอะไรไทย
เรื่องอะไร
ที่แนะนำคังคูไบ
คังคูไบ
เฮ้ยสนุกนะสนุกอ่ะ สนุกมากเลยอ่ะ
อืม
เฮ้ยเขาแบบเขาเก่งมากเลยเนอะ
อืม
ใครดูแล้วบ้าง
production ดีมาก
อะไรนะ ใช่ไม่ชอบเสียงเขามากเลยเสียงเขาเท่เนอะใช่
อืม แต่ว่ามันนานแล้วนะ
อะไรนะ
นานแล้ว
จริงเหรอเขาดูกันนานแล้วใช่ไหมเออฉันเพิ่งมาดูเชยมากเลย
ใช่ อ๋อเลิกนี่กันละ
ฮะ
ฮะ สกีสนุกไหมเต
สกีสนุกครับแต่ว่าเล่นแบบเขาเรียกว่าต้องระวังเพราะขาแต่ยังเจ็บอยู่เลย อะไรนะครับ ขอขึ้นมาบนนี้ได้ไหมได้ มิงกะลาบา มิงกะลาบา นี่สอนเขาพูดภาษาพม่าเขาพูดภาษาพม่าได้คำหนึ่งอ่ะพูด
อันยอง เย่เอตะเควดเพบะ เย่
ไม่มีไม่มีไม่มีคืออะไรนะปุ๋ยอ่ะ
ไม่มี ไม่ใช่ <laughs> ภาษาจีน
ไม่ใช่นะภาษาจีน no ภาษาพม่าสิ
อืม
ไม่เอา
อะไรอร่อยนะ
ไม่ได้ ไม่ได้กินนะดิ
ไม่ได้กินนะสิ อ๋อ
แล้วหน้าเขาจริงจังมาก
เอา อย่างนี้ก็ได้แล้ว
เนี่ยก็ได้
อย่างนี้ก็ได้แล้วโอเค
เอาบอกเขายืนไงเรา แอบนั่งตอนไหนนะ แล้วตอนนั่งเครื่อง ตอนเขานอนกันใช่ไหมไอ้ยตอนเขากินข้าวกันแอร์มาเสิร์ฟไม่ยอมกิน หลับ พอเขาปิดไฟจะหลับกันตื่นขึ้นมาจะกินแอร์เขาก็ไปพักละ
ไม่ได้จะกิน เขาถามก็มาถามว่าแบบเอ้ยคุณทิติภูมิคุณยังไม่ได้รับอาหารประทานอาหารเลยนะคุณทิติภูมิจะรับอาหารไหม
พอคุณหลับไงตอนนั้นคือที่เขาอ่านแล้วพอปุ๊บเขาก็เลยจะกินอะไรดีครับมีสปาเกตตี้ meatball กับข้าวสปาเกตตี้ทะเลต้มยำ
ไม่ใช่มันเป็นข้าวแห้งต้มยำ
ข้าวให้ต้มยำกินอะไรดี
ข้าวแห้งต้มยำไม่ค่อยชอบครับไม่ค่อยกินอาหารทะเลเท่าไหร่ไม่ค่อยถนัด
แล้ว สปาเกตตี้ meatball ล่ะครับ
ถ้าเป็น meatball ก็ไม่ค่อยอยากทานเป็น meatball อยากเป็นทานเป็นเนื้อมากกว่าครับ
งี้มีของหวานนะครับเป็นชูเป็นอะไรนะชูครีมอะไรนะ
เป็นไอ้นี่เป็นอะไรนะเป็นครีมช็อกโกแลต
เป็นครีมเป็นครีมช็อกโกแลตมันหนักไปอะครับ
มันหนักไปอะครับ
เขาพูดว่าอะไรอ่ะนี่ก็ไม่กินอีก <laughs> โอ้ขอโทษค่ะขอโทษขอโทษ
โอ้ยขอโทษค่ะยังจะไม่ทานอีกเหรอคะ
อยากจะปรบมือให้เขามากเลย
เลยบอกเขาว่า
เขาหลุดออกมาเลยนี่ก็ไม่กินอีก
เลยว่าทานก็ได้ครับทานก็ได้เดี๋ยวเอามาลองดูก็ได้ครับพานาคอตต้า พานาคอตต้ากับเสิร์ฟมาพร้อมกับครีมช็อกโกแลต
เขาต้า ใช่
มันดูหนักไปอะครับยังไม่กินอีกเหรอ โอ้ขอโทษค่ะ
อะไรนะครับ พี่เหรอ ไม่มี
เอา
หนูก็น่ารักเหมือนกัน
ดีไม่พอ <laughs> ไม่พอ
ดีไม่พอ เมื่อกี้ใครอ่ะชวนขึ้นผิดนี่อ่ะเนี่ยเรามั่นใจมากเราทำ
อะไรนะ ไม่ต้องเราก็เชื่อใจหันมามองหน้าตลอดเลยมันต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไหม
ต้องมีอะไรผิดพลาด มันยังไม่ขึ้น
มันต้องแบบเว้นหนึ่งมันต้องหนึ่งโหซ้อมมานานมากหนึ่งสองมันต้องหนึ่งสอง
อุตส่าห์ซ้อมมาตอนนั้นอ่ะ สอง
ต้องมีอะไรผิดพลาด
มีอะไร เราก็เชื่อคนง่ายไง
แต่ซ้อมมาตั้งนาน พอแรปจบปุ๊บหนึ่งสองมันต้องมีอะไรผิด
ไม่ต้องมีมัน
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน
มีอะไรพี่ ไม่ยังไม่อะไรนะครับ แทนแม่เหรอ
จบยัง
ยังไม่จบนี่เหลืออีกหนึ่ง EP
เหรอ
ใช่ฝากดูด้วยนะครับ อะไรนะ ไม่บอกหรอก เขาก็ต้องมีคู่ของเขาปะ อะไรนะครับ มันนีเด้งอะไรของน้องเขาจบยังนะ
อะไร
มัน
OCD เหรอ
นีเด้งมันนีเด้ง
มณีเหรอ มณีมอมณีพยาบาท
นี่ใช่คุณอะไรปะพิสมัยอะไรปะ
ไม่ใช่อันนั้นดวงดอกไม้
โดนมา
คุณชิดสมัย นี่คุณพฤกษ์เป็นคุณพฤกษ์ คุณพฤกษ์ตายยังไงนะ เอาคุณโดนหินทับเหรอ แล้วเนี่ยเราไปเจอกันที่ทางช้าง ยังไม่ทันได้เผือก <laughs> ไม่ทันได้เผือก
ก็เลยไปรอลำปางเลย ผิดที่ ไหนใครมีอะไรชวนคุยอีก อะไรนะ เอ้ยเบลูก้า
มาบุญคลองทำไมนะ
เบลูก้าบอกให้จัดที่มาบุญคลอง
อ๋อให้ไปหมดมันใกล้ใช่ไหม
ของชำร่วยเป็นหนมเบื้องเอาไหม อะไรนะครับ น้ำท่วมปากอ่ะ
อะไรนะห้านะ
น้ำท่วมปากมันพูดไม่ได้
benefit เหรอ สามารถส่งไปได้ทางอีเมลนะครับ
ผมจะพยายามยุติธรรมที่สุด
สองวัน โอ้ย กี่วันคืออะไรนะ อ๋อโอ้ยจัดหลายวัน
สองรอบเหรอ ไหวดิเพื่อทุกคน มีไหนมีใครมีเพลงอะไรแนะนำบ้าง มีคนแนะนำเพลงนี้เยอะมากเลยวัดธาตุทองอะไรอะ ยังไม่เคยฟังเลยอะ เหรอมันเหมาะกับฉันเหรอมันเหมาะกับใคร ในเตนิวออฟกันมันเหมาะกับใคร
เพลงท่าทองเหรอ
เมื่อไม่เคยฟังเลยเนี่ยคนคีมาไหม เวไหนเวไหนเวแบบแรปเหรอหรืออะไรอ่ะ เอามัน
แต่ถ้าพี่เวก็ต้องแรปอยู่แล้ว
เฮ้ยพอแล้ว เหรอดีใช่ปะ อ๋อ
ใครตกเวที
ไม่มีครับ
อ๋อ
อ๋อ
อุ้ยคนละธาตุกันเลยตรงไหนดีไม่รู้เหมือนกัน
ใช่
มันก็สลับไปมามั้ง
เป็น feel แบบอะไรนะหนังเรื่องนั้นที่มีสีธาตุอะธิดาอะไรนะ
ใช่เหรอ
ฉันจองเป็นตัวมันมีตัวอะไรบ้างนะสี นี่รถไฟ อะไรนะ ใครนะ
ในไหนนะอเวนเจอร์เหรอ แวนด้าวิแวนด้าแวน
วิชั่นเหรอ
ด้าเหรอ
Doctor Strange อ่ะ
วิชั่น
อุ้ยอุ้ย ถ่ายอะไรเพื่อนอ่ะ
อุ้ย
ไหนใครอยากถามอะไรบ้าง อะไรนะครับ ขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหม แต่รู้ใช่ไหมว่ามันรอดทุกคนไม่ได้ เพราะฉะนั้นทุกคนต้องทำให้ดีที่สุดนะ ทุกคน เรามารอดไปพร้อมๆกันนะ หนึ่งสองสาม ก้มอีกก้มอีก The Matrix ฮะ เห็นหนูเปล่า เดี๋ยวใช้ Samsung Drop ไปให้ใคร เขาเรียกว่า Quick Share ใคร Samsung มี Quick Share
เจอกันนะคะบ๊ายบาย
อ่ะ เดี๋ยวนิวจะก่อนไปนิวจะแก้ตัวเพลงเลือดกรุ๊ปบีแบบที่ถูกต้องอีกหนึ่งที
หนึ่งสอง
ต้องมี
มันมีอะไร
ไม่เข้าใจเหมือนกัน